สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัท Thor Auto นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็มีตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นรถผู้บริหารหน่วยงานปลดประจำการนั่นเองนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รับประกันเลยว่าไม่เคยติดแก๊สมาก่อน และที่สำคัญนะคะ ตัวรถราคาดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และตัวรถก็มาจอดอยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบเก้า กับราคาค่าตัว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญยังไม่พอค่ะ พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวรถเข้าใหม่ก่อนล้างก่อนปรับสภาพนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉมหน้า All New ซึ่งด้านหน้าจะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ เก้ากไก่นเนน หนึ่งสี่สามสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย และในส่วนของกันชนด้านล่างเห็นไหมคะ จะเป็นในลักษณะเมทัลลิกสีเทาแบบนี้ ส่วนชุดโคมไฟหน้านี่เลยค่ะ โปรเจคเตอร์ daylight แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ สอง จุด และยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย ถัดมานะคะในส่วนของตัวล้อ สำหรับล้อของเขานะคะ ก็จะได้เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมโรงงานเลยนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกอย่างที่มาจากโรงงานของเดิมของแท้เนี่ย ค่อนข้างที่จะรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับตัวล้อคันนี้นี่เลยนะ มาพร้อมกับรหัสยาง สองศูนย์ห้าหกห้า อาร์ สิบหก นั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็น standard เดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ กระเถิบมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนั่นเองเนาะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ทั้งพับและปรับ อันนี้จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง และจะมีในส่วนของตัว บี เอส เอ็ม นะคะ ซึ่งจะอยู่ในตัวกระจกตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็นตัว บี เอส เอ็ม นั่นก็คือสัญญาณเตือนมุมอับนะคะ เขาก็จัดมาให้ถึงสองฝั่งกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่ตัวกระจกด้านข้างเห็นไหม จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้แบบนี้นะคะ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกเองนะคะ ก็จะเป็นแบบวัสดุโครเมียมนะ แบบนี้ทั้งสี่บาน สำหรับตัวด้านข้างนะ ที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาก็ยังอยู่ครบ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน นุ่นบอกเลยว่าสีนี้นะ ดูแลรักษาทำความสะอาด และดูใหม่อยู่ตลอดเวลาด้วย สำหรับตัวรถนะ เรารับประกันว่าไม่เคยเปลี่ยนสี ไม่เคยกลับสี และตัวรถก็ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอน มาต่อกันในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตรงนี้เนี่ยของคันนี้นะ สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนสำหรับตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย ส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยค่ะ ติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้แล้ว แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ และนี่ค่ะ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมคะ สำหรับโฉมนี้นะ ชุดโคมไฟท้ายเนี่ยจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูทันสมัย เขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว หรือว่าไฟถอยนะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ อยู่ระดับสายตามองเห็นได้อย่างชัดเจน มีการเชื่อมต่อนะคะ ไฟท้ายทั้งสองข้าง ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขามีในส่วนของกล้องถอยนะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วด้วย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะ จัดมาให้อีก สี่ จุดเลยสำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราเนี่ยถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของตัวเซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง มาต่อกันนะในส่วนของตัวห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งตัวฝากระโปรงของเขาเนี่ยจะมีตัวโช้คนะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดด้วย ภายในนะคะ กว้างมากๆเลย เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอย่างจุใจ และนี่ค่ะ มีถาดยางรองท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันอ่ะเปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ ก็จะเจอในส่วนของ เครื่องมือนะคะ แล้วก็แม่แรง ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ มีให้ครบเลย ตัวโครงสร้างก็รับประกันนะคะว่า ไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมด้วย มาดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันนี่เลยค่ะ เปิดให้ดูเลยนะ หัวน็อตเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับไปดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะ เปิดให้เห็นเห็นกันไปเลยนะ ว่าหัวน็อตทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ แปลว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้ทำสีแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงด้านท้ายด้วยนะคะอ่ะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย อันนี้นุ่นพาเดินดูภายนอกรอบๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในกันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเนี่ยเขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ตัวพวงมาลัยนะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้ด้วย แล้วก็มีตัว cruise control นะคะ เป็นตัวล็อกความเร็วเนาะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคะสำหรับคันนี้นะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รับประกันไม่เขียไม่กอไมล์ มาต่อที่ตัวคอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและ ซึ่งตัวนี้นะคะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็ฟัง ซี ดี ได้ด้วย และเวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติเลย ส่วนตัวระบบแอร์นี่นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ ซึ่งจะปรับความเย็นให้อัตโนมัติ มีในส่วนของ wireless charge นะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สายอยู่ด้านล่างตรงนี้ และตัวเกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับตัวเบาะนี่เลยค่ะ เบาะหนังสีดำปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ ตัวเบาะข้างคนขับเนี่ยจะปรับได้เพียงแค่ สี่ ทิศทางเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเบาะที่นุ่นนั่งเบาะคนขับนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ขึ้นชื่อว่ารถผู้บริหารแน่นอนอยู่แล้วว่า ภายในเนี่ยจะต้องกว้างนะคะ มีพื้นที่ให้เหยียดเท้าได้สบายเลย จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเบาะแถวหน้าแล้วเบาะที่นุ่นนั่งเนี่ยจะค่อนข้างห่างนะคะ พื้นที่เหลือๆเลย จะทำให้การนั่งของเขาเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดอย่างแน่นอนนะ มีในส่วนของช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยเห็นไหมจะทำให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟให้อีก สอง จุดนะคะสำหรับตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนด้านหน้าเลย มีสาย belt ให้ สาม เส้นแบบนี้นะคะ แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่ สาม ท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองอ่ะสุดท้ายแล้วนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองก็พลาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปรับชมพร้อมกัน สำหรับตัวเครื่องยนต์นี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี นะคะ ตัวเครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลย มาดูกันนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนี่เลยค่ะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมน็อตแก้มสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ ตัวคานด้านซ้ายนะคะ ค่อยๆไล่ไปเลย คานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ ฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็นี่เลย แผ่นกันความร้อนเห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบ และสติกเกอร์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์สีทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ก็รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหาย ตรวจสอบนะคะ แหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลย นะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่เข้ามาใหม่นะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบเก้า กับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ทดลองขับได้ บริษัท Thor Auto นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนั่นเอง ดูจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ